พ่อเขาเป็นคนทำครัวทำอาหารเก่งเขาชอบกินนู่นกินนี่แกเป็นคนขี้เมาอ่ะจะทำอาหารเก่งวันแรกที่มาอยู่ตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีคนจะเงียบมากเมื่อก่อนไม่มีคอนโดไม่มีตึกมหานครป่าช้าล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ป่าช้า
ป่าช้า
อย่าบอกว่าตรงนี้เป็นป่าช้า
เป็นหมดเลยค่ะตึกมหานครนี่ก็ใช่ค่ะก็ภูมิใจในเชลชวนชิมตรงนี้ที่พี่อิงเขามอบให้ด้วยค่ะแต่
ไอ้กำแพงเนี่ยเหรอ ให้มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ยังไม่ได้มาแต่เขากำลังทำเรื่องอยู่
เนี่ยเห็นมาจากเพจเชลชวนชิมนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยต้องมาเลยเนี่ยอยากจะรู้ว่ารสชาติในตำนานเป็นยังไง
ค่ะ
สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะ
ไอเดียหิวอะ
เดี๋ยวหิว
ไอเดียจาก Foodie Girl เหมือนกันค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนออกกันมาแต่เช้าเลยนะคะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่ย่านสีลมค่ะสำหรับร้านที่เราจะไปกินกันวันนี้นะคะเขาจะอยู่ตรงซอยศึกษาวิทยานะคะร้านเขาอ่ะจะอยู่หน้าคอนโดไอวี่นะคะที่มาร้านนี้ก็เพราะว่าวันก่อนพี่ก้อยอ่ะไปเห็นในเพจเชลชวนชิมค่ะเขากำลังรื้อร้านในตำนานขึ้นมานะคะร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่เขาขายมานานมากๆแล้วอยากรู้ใช่ไหมว่ารสชาติในตำนานเป็นยังไง
อยากรู้มากเลยค่ะ
หิวยัง
หิวมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันเลยนะคะก่อนจะไปต้องทำยังไงคะ
ก่อนจะไปใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ก้อยแล้วก็น้องไอเดียแล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ
โอเคค่ะไปกินพร้อมๆกันเลยนะไปเลย
ไปกินเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้อยค่ะเจ๊อะไรเจ๊กุงงั้นขออนุญาตเรียกเจ๊กุงนะคะเจ๊กุงชื่อร้านว่าอะไรคะก้อยสงสัยมากเลยเนี่ย
ค่ะ เจ๊กุงค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อข้าวขาหมูศึกษาวิทยาค่ะเราเอาชื่อซอยมาเป็นชื่อร้านค่ะเพราะเราต้นกำเนิดมาจากตรงนี้เราก็เลยเอาชื่อซอยมาเป็นชื่อร้าน
ข้าวขาหมู อ๋อ ค่ะอ๋อเพราะเขาอยู่ในซอยศึกษาวิทยาใช่ไหมคะ
ศึกษาวิทยาค่ะค่ะ
ค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
7 โมงเช้าค่ะถึงบ่าย 2 โมงค่ะ
ค่ะมีวันหยุดไหมเจ๊
มีค่ะวันเสาร์แล้วก็นักขัตฤกษ์ตามแบงค์เลยค่ะ
เจ๊กุ้งขายอะไรบ้างอะ
มีข้าวขาหมูค่ะแล้วก็มีหมูกระเทียมแล้วก็มีแกงจืดมีเต้าหู้สาหร่ายแล้วก็เลือดหมูบางทีก็มีมะระ
แล้วขาหมูนอกจากเนื้อหนังแล้วมีชิ้นส่วนอื่นไหมคะ
มีคากิค่ะแล้วก็มีไส้ค่ะ
ค่ะ มีคากิกับไส้
แล้วก็มีไข่
แล้วสูตรขาหมูของเจ๊กุ้งเป็นสูตรอะไรคะ
เป็นสูตรแต้จิ๋วค่ะ
รสชาติเนี่ยมันจะออกไปทางหวานหรือเค็มนำ
ไม่หวานมากแล้วก็ไม่เค็มมากรสชาติจะออกกลางๆแต่เมื่อก่อนนี้ตอนที่พ่อคุณพ่ออยู่นี่จะออกรสชาติจะหวานหน่อยเดี๋ยวนี้เขารักสุขภาพขึ้นเขาก็เลย
ค่ะ
drop ความหวานลงเราก็เลยต้องเชื่อเขาไม่เอาหวานมาก
แล้วมันจะมีกลิ่นหอมพะโล้หรือเครื่องยาจีนมากกว่าคะ
มีค่ะแต่ไม่เยอะ
เจ๊เริ่มขายที่จานละเท่าไหร่จ๊ะ
60ค่ะ
60เหรอคะอันนี้ธรรมดา
ค่ะ ธรรมดาค่ะ
มีพิเศษไหม
พิเศษก็มีค่ะ 70ถ้าใส่ไข่ก็ฟองละ12
ค่ะ
บาท
อ๋อแล้ว2 บาทมาจากไหน
คือไข่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่ขึ้นราคาตอนนี้ไข่มันขึ้นราคาเลยขอเพิ่มลูกค้าอีก2 บาทเป็นไข่ฟองละ12
ค่ะ อ๋อ
บาท
โอ้โหดีใจไม่เพิ่ม5 บาท <laughs> เจ๊กุ้งขายตรงนี้มานานหรือยังคะ
39 ปีแล้วค่ะ
อุ้ยนานจังเลยอ่ะก็เห็นรถที่จอดอยู่ข้างๆนี่เป็นรถเจ๊เหรอคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อเป็นรถกระบะสีแดง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมเจ๊ไม่ขายหลังรถกระบะไปเลยล่ะคะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเคยขายอยู่บนรถแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้ขายบนทางเท้านี่ของเทศกิจแต่ฟุตบาทนี่เป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอาแล้วยังแปลกใจแล้วทำไมถึงขายบนทางเท้าได้ทำไมบางที่ขายไม่ได้
เพราะว่าเราตรงนี้มันเป็นจุดผ่อนผัน
ค่ะเขาผ่อนผันยังไงคะ
คือผ่อนผันคือให้ค้าขายได้เก็บตามเวลาที่กำหนดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเราก็กลับบ้าน
เจ๊ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราตื่นขึ้นมาแล้วอ่ะเขาไม่ให้เราขายอาหารข้างทางทั้งประเทศไทยไม่มีเลยอ่ะ <laughs> เจ๊คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ลูกค้าก็ต้องไปกินของที่แพงกว่าอีกระดับหนึ่งเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะแต่มันไม่ใช่ไงความเป็นจริงคนส่วนใหญ่เขาก็ต้องการกินอาหารข้างทางเป็นส่วนใหญ่ราคาเขาก็ไม่แพงมากจับต้องได้ใช่ค่ะ
ค่ะ คือทำให้อยู่ได้ แล้วเมื่อก่อนเจ๊ทำอะไรมาก่อน
ค่ะ ก็ไม่ได้จบโรงเรียนมาก็มาช่วยพ่อขายเพราะว่าเมื่อก่อนพ่อก็ขับรถแท็กซี่อย่างเงี้ยเรียกเลี้ยงลูก5 คนมันไม่มีทางรอดแล้วก็เลยหันเหจากขับรถก็มาค้าขายดีกว่าพ่อเขาเป็นคนทำครัวทำอาหารเก่งอาม่าอากงนี่เขาขายข้าวต้มเป็ดข้าวต้มปลามาก่อน
ค่ะ
เขาชอบกินนู่นกินนี่แกเป็นคนขี้เมาอ่ะจะทำอาหารเก่ง
ค่ะ เออจริงเนอะคนดื่มนี่เขาจะทำกับข้าวอร่อย
ทำอาหารเก่งทำกับข้าวอร่อยเขาก็ดูสูตรเขาก็ต้มให้เพื่อนเขาชิมอะไรมั่งโอเคไหมใช้ได้ไหมพอตอนหลังรสชาติมันก็โอเคก็เลยมาดูที่แถวนี้ทำเลแถวนี้เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรมันเป็นป่าช้าล้วนๆเลยวันแรกที่มาอยู่ตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีคนจะเงียบมากต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนมากเมื่อก่อนไม่มีคอนโดไม่มีตึกมหานครป่าช้าล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะ ไหน เออ ค่ะ ค่ะ ป่าช้า
ป่าช้าค่ะ
อย่าบอกว่าตรงนี้เป็นป่าช้า
เป็นหมดเลยค่ะตึกมหานครนี่ก็ใช่ค่ะ
ไอ้กำแพงเนี่ยเหรอ เดี๋ยวนะคะอันนี้คือสุสานอะไรอ่ะ
สุสานคริสต์ค่ะ
มีมานานมากแล้ว
นานมากแล้วค่ะนานมากนานมาก
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยัง
ก็ยังเป็นสุสานอยู่
อ๋อเคยได้ยินเสียงหรืออะไร
ไม่มี <laughs> เพราะเราอยู่เช้า <laughs> เรามาเช้าไม่
อ๋อไม่แน่ใช่ไหมถ้าอยู่ดึกอ่ะ มีสิทธิ์นะ
<laughs> มีสิ
อ๋อนี่คือติดกันเลยนะใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
มาครบหมดแล้วนะคะวันนี้แบบว่ากินไม่ได้เยอะมากนะคะขอเบาๆกับเขาบ้างนะคะ หิวยัง
มากมาก
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราสั่งอะไรกันบ้างนะ
ค่ะ
มื้อนี้ สบายๆของไอเดียอะไรลูก
ขาหมูเนื้อหนัง72 บาทค่ะ
พร้อมไข่ต้มยางมะตูมนะคะแล้วก็ของพี่ก้อยก็72 บาทค่ะแต่ขอทุกอย่างนะคะปริมาณของขาหมูจะน้อยลงแต่เพิ่มเป็นอย่างอื่นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะแม่ถือให้ อันนี้เป็นกับข้าวนะคะคือ200 บาทค่อนข้างหนักเลยนะที่ถืออยู่เนี่ยแล้วก็จะมีอันนี้ร้อนยกไม่ไหวค่ะจะมีซุปเลือดหมูหมูสับนะคะ30 บาทแล้วก็อันนี้ซุปสาหร่ายหมูสับ30 บาทค่ะ ส่วนบนโต๊ะเขาก็จะมีวาง อันนี้เหมือนซีอิ๊วไม่ใช่น้ำปลาพริกใช่ไหมคะ ซีอิ๊วขาวพริกสดค่ะเพิ่งเคยเห็นนะคะหมูใส่อย่างนี้ด้วย แล้วก็จะมีกระเทียมเต็มๆเลยตุมๆมาคำแรกกินแบบยังไม่ต้องใส่อะไรก่อนเอาแบบเพียวๆเลยดูว่าจะเมาไหม เป็นยังไงอะอธิบายก่อนสิ
นี่ไม่รู้ว่าหิวหรืออร่อยมากๆ
คือขาหมูเขาจะมีความหอมในคำแรกที่กินเลยนะเพราะวันนี้เรายังไม่ได้กินอะไรมากันเลยนะดังนั้นแบบปากเราเนี่ยมันก็จะไม่มีกลิ่นไม่มีรสอะไรเลยพอกินเข้าไปมันจะมีความหอมในการตุ๋นหมูของเขานะคะ แล้วก็รสชาติของเขาอะจริงอย่างที่เจ๊บอกเลยคือมีความหวานกับความเค็มอะผสมผสานกลางๆเลยค่ะ
หนังอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมเมื่อกี้แม่ก็กินติดหนังก็อร่อยเนาะ หนังอร่อยจริงๆเนอะ น้องได้กินไข่หรือยังคะนี่ดูของแม่น่ากินไข่ที่นี่เขาบอกว่าอะไรบ้างเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ยางมะตูมอะเขาไม่ใช้นะ
อือหือ
เรามาแอบรอไหมถ้าเกิดวันไหนเขาต้มสุกเกินไปอะถ้าเขาจะทิ้งนะให้เราดีกว่าไหม
<laughs>
เดี๋ยวต้องลองของโปรดเลยค่ะผักดองผักดอง
อืม
ไอเดียมีผักดองไหม
มี
ไอเดียไม่พูดจาเลยนะคะ <laughs> นี่เลยผักดอง คือไม่ได้เค็มเกินไปนะกำลังดีไม่เปรี้ยวเกินไปด้วย เนอะ
อืมอืม
อร่อยยังไม่ได้กินกับพริกสดเลยกินกับพริกน้ำส้มก่อนหนูใส่ป่ะพริกน้ำส้มลองดูดิแม่ว่าน่าจะอร่อยนะลองกัน ดีมากเลยไส้ และยังยืนยันคำเดิมว่าหอม ไอเดียลองกินไหมไส้อะ
อืมกินกับพริกน้ำส้มนะอร่อยจริง
อร่อยเนอะ เดี๋ยวแม่จะลองกินกับพริก น่าจะเป็นซีอิ๊วดำเนอะซีอิ๊วดำกับพริกสดอะค่ะอันเนี้ยที่ใส่ซีอิ๊วกับพริกสดอะเขาจะมีความเค็มๆเนอะ อันนี้เขาจะเป็นความเปรี้ยวๆอันนี้จะเป็นเค็มๆเผ็ดๆเดี๋ยวลองกินดูสิอันนี้อร่อยแม่แนะนำเลย เป็นไงราดไข่อร่อยไหม
อืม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 
มันจะอารมณ์เหมือนข้าวหมูแดงไหมไม่ใช่ไหม คำนี้นะคะ ขอกระเทียมเลยค่ะ กับพริกขี้หนูสดนะดูนะ อันนี้คือความเป็นข้าวขาหมูแท้ๆเลย กระเทียมพริกขี้หนูสด อร่อยร้านนี้นะเขาจะมี rare item อยู่อย่างหนึ่งก็คือหมูทอดนะคะถ้าใครอยากกินหมูทอดของเขาอะต้องมาเช้าเพราะว่าเขามีแบบ ไม่เยอะแล้วเขาขายดี
อืม
คือมันจะหมดเร็ว
เป็นสิทธิพิเศษสำหรับนกที่ตื่นเช้าเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลยเป็นนกหรือเป็นไก่เนี่ย
โอ้โห ไอเดียเป็นนกที่ตื่นสาย
แม่ลองก่อนนะคะ มันคือหมูทอดกระเทียมพริกไทยอ่ะ มันจะหอมกระเทียมพริกไทยกินยังลองดูดิ
โต๊ะยุบไปมา
<laughs> ไม่ใช่ sound effect ลองดู เนาะ
อืม
ดีอยู่นะ มาลองชิมคากิกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะดูตัดง่ายเลยค่ะนี่ดูเลยน่าจะอร่อย
คำนี้ขอเดียวได้ไหม
โอ้โหตั้งใจวางมากเลยเนี่ย ติดกระดูกนิดๆคือชอบอารมณ์ที่แบบมันมีกระดูกติดมานิดๆนะแล้วเวลากินน่ะมันจะแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ในปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ๊ยทำไมซุปสาหร่ายหมูสับมันแหว่งไปเยอะจังอะ
ไม่บอก
ฝีมือใครมันระเหยป่ะ
น่าจะ
<laughs> มาค่ะ มาซุปซด ซุปให้คล่องคอ สาหร่ายหมูสับค่ะ น้ำซุปคือกลมกล่อมกำลังดีค่ะ กินแล้วแบบแก้เลี่ยนได้ เขามีซุปอยู่2แบบนะคะ ซุปเลือดหมูนะคะ อร่อยเลือดอร่อยเลือดอร่อยเลย นั่งกินขาหมูข้างสุสานมีที่ไหนในโลกถ้าไม่ใช่ประเทศไทยสุดยอดมากๆสุสานเนี่ยแหละไม่รู้เหรอ
นี่สุสานเหรอ อิ่มมาก
บรรยากาศชวนง่วงมากเลยนะเพราะว่าตรงนี้ต้นไม้ใหญ่แบบร่มครึ้มเลยนะไอเดียนะสำหรับร้านข้าวขาหมูซอยศึกษาวิทยาเนี่ยนะคะเขาเป็นการทำข้าวขาหมูที่มีรสชาติกลางๆไม่เค็มเกินไปแล้วก็ไม่หวานเกินไปนะคะตัวเนื้อหมูแล้วก็คากิของเขาเนี่ยเขาใช้เวลาตุ๋นถึง3ชั่วโมงเนี่ยมันจะมี texture ที่ค่อนข้างนิ่มแล้วก็กินง่ายนะคะมีกลิ่นหอมจางๆคือไม่ได้ฉุนเครื่องเทศจนเกินไปค่ะสำหรับไส้ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นไส้ที่ไม่ค่อยเละมากแล้วก็ไม่นิ่มมากนะยังมีอารมณ์กรุบๆอ่ะให้พี่ก้อยได้เคี้ยวเพลินๆเลยอ่ะส่วนหมูทอดอันนี้แบบว่าบอกได้เลยว่ากลิ่นหอมรากผักชีกระเทียมพริกไทยนำมาเลยค่ะกินปนกับข้าวขาหมูแล้วก็ราดด้วยพริกน้ำส้มซีอิ๊วหรือกินคู่กับกระเทียมพริกสดเนี่ยนะคะจะได้รสชาติไปอีกแบบเลยค่ะอร่อยจริงๆมาจนถึงจานต้มจืดนะคะเขาจะทำมาแบบใสๆเชงๆรสชาติของหมูสับเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบสไตล์โบราณเป็นเนื้อหมูที่เอามาผสมกับมันแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนถ้าถามว่ากินได้ทุกวันไหมกินได้ทุกวันเลยค่ะจานละ60 บาทเนี่ยอิ่มจบครบกลับไปทำงานได้สบายๆเลยค่ะ
แม่รู้ไหมตั้งแต่ร้านข้าวขาหมูไปจนถึงสุดตรงนู้นนะทั้งแถบเป็นกิโลเลยเป็นร้านขายข้าวอย่างเงี้ย โอ้โหเยอะมาก
สำหรับ FC ข้าวขาหมูนะคะถ้าอยากจะมาลองกินร้านนี้นะลองพิจารณาจากในวิดีโอที่ตากล้องเขานำเสนอไปนะคะแล้วลองก็แล้วก็ไปลองเปรียบเทียบกับรีวิวอื่นๆดูแล้วค่อยตัดสินใจมากินนะคะแต่สำหรับพี่ก้อยว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารในชีวิตประจำวันร้านหนึ่งที่ควรค่าแก่การเก็บไว้จริงๆค่ะชอบไหมชอบ จริงๆด้วยอ่ะน่ะเห็นไหมของข้างทางเต็มเลยนะไอเดียนะคือเดินกินตั้งแต่ปากซอยยันตรงนั้นได้เลยนะ
เดินกินแล้วอิ่มเลย
อิ่มเลยใช่ไหมคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่กินเป็นเพื่อนพี่ก้อยกับน้องไอเดียนะคะถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กันคนละ1ไลค์นะคะแล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์หน่อยเนอะว่าอยากมากินหรือเปล่านะคะหรือเคยมากินแล้วรสชาติเป็นยังไงในความคิดนะคะแล้วก็อย่าลืมไปตามต่อได้ที่ไหนจ๊ะ
Facebook Instagram TikTok แล้วก็ Twitter Foodie Girl ค่ะ
ไปตามกันได้เลยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ